สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่อง Midnight Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ 5 วิธีสลายไขมันแบบปลอดภัยนะครับ วิธีที่ 1 ดื่มน้ำมะนาวทุกเช้า ซึ่งประโยชน์ของมะนาวมีอยู่มากมายนะครับ ในมะนาวจะมีกรดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งกรดนั้นจะช่วยในการขจัดแคลเซียมที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดแดง ตับอ่อน และช่วยในการสลายนิ่วไตได้ และยังช่วยในการขจัดล้างสารพิษโดยการกระตุ้นเอนไซม์ธรรมชาติ ซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดีขึ้น และช่วยสลายไขมันด้วยครับ วิธีที่ 2 กินเผ็ด วิธีนี้ถูกใจใครหลายๆ คนที่ชอบกินเผ็ดแน่นอนครับ อาหารเผ็ดอย่างเมนูไทยๆบ้านเรา คือตัวช่วยสลายไขมันชั้นยอด เพราะการกินอาหารที่มีรสเผ็ดจากพริก จะมีกรดที่ทำให้ร่างกายสามารถนำไขมันไปเผาผลาญเป็นพลังงานได้ดีขึ้น ทำให้ร่างกายสลายไขมันได้ แต่ต้องควบคุมอาหารเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานที่เพียงพอ 3. ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกาย เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย เพราะเป็นส่วนประกอบถึง 2 ใน 3 ของร่างกาย หากมีปริมาณน้ำน้อยเกินไปจะทำให้เซลล์ผิวแห้ง ส่งผลไปถึงระบบอวัยวะภายในอย่างเรื่องของการขับถ่ายอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายนะครับ แนะนำอย่างน้อยวันละ 8-10 แก้วครับ 4. ออกกำลังกาย ทุกคนที่อยากมีความสวยจากภายในสู่ภายนอก ขอแนะนำให้เริ่มต้นออกกำลังกายครับ เพราะนอกจากจะมีสุขภาพที่ดีแล้ว ร่างกายยังได้ขับของเสีย ระบายความร้อนออกทางเหงื่อช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น แถมเวลาออกกำลังกาย ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน สำหรับใครที่เครียดๆโดยเฉพาะจากการทำงาน จะช่วยทำให้มีความสุข สุขภาพจิตก็จะดีตามไปด้วยครับ ขอแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละ 30 นาทีขึ้นไป ก็เพียงพอแล้วครับ วิธีที่ 5 การพักผ่อน อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่เราอาจจะละเลยกัน นั่นคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการพักผ่อนน้อยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเสื่อมถอย ผิวพรรณหม่นหมอง โรคภัยก็ถามหา ระบบซ่อมแซมร่างกายก็สึกลงไป ฉะนั้นอย่าลืมทำให้ร่างกายได้พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ โดยนอนหลับให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง แนะนำให้นอนหลับได้ในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2 จะเป็นช่วงที่ร่างกายหลั่งสารต่างๆ อย่างเช่น สารเมลาโทนิน หรือสารเอนโดรฟิน ช่วยทั้งในเรื่องของการขจัดสารพิษที่ตกค้าง ทำให้ผิวสดใสอ่อนกว่าวัยอีกด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ